สบายดี สวัสดีครับ วันนี้คนชวนเลาะยังพาเพื่อนๆ มาเลาะตาดหรือน้ำตกของเมืองคูนคำ แขวงคำม่วนสปป.ลาว ซึ่งวันนี้คนชวนเลาะได้รับมอบหมายให้ขึ้นไปสำรวจตาดฟ้าหรือตาดนางฟ้า
โอ้พอได้กินข้าว หลายเนาะมื้อนี้
โดยใช้เส้นทางบ้านโพนลม เมืองคำเกิด แขวงบริคำไซ จากบ้านโพนลมไปยังตาดฟ้าหรือตาดนางฟ้า เราต้องเดินขึ้นเขาประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร
ว่าเสียคำเลยได้
ทริปนี้มีนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยประมาณ ยี่สิบ ท่านในการร่วมทริป ที่ได้ทำการติดต่อเจ้าหน้าที่เมืองเพื่อขออนุญาตเข้าแหล่งท่องเที่ยว ส่วนคนชวนเลาะได้รับมอบหมายให้ขึ้นไปสำรวจในฐานะเจ้าของผู้รับสัมปทาน เนื่องจากเส้นทางเมืองคูนคำแขวงคำม่วนยังไม่ได้ทำการสำรวจ หรือทำทางเดินเข้าไปยังจุดน้ำตก ตาดฟ้าหรือตาดนางฟ้า
ทางค่อนข้างชันนะครับเพื่อน ชันแล้วก็ลื่น เนื่องจากเมื่อคืน เมื่อคืนฝนตกหนัก วันนี้มีกรุ๊ปนักท่องเที่ยวจากเมืองไทยประมาณ ยี่สิบ ท่านนะครับผมที่มาร่วมเดินทางกับคนชวนเลาะ มีเจ้าหน้าที่ท่องเที่ยวของเมืองคูนคำ มีเจ้าหน้าที่ของบริษัทกรีนแอดเวนเจอร์นะครับ หรือบริษัทเดียวกันกับภูผาม่านนะครับผม แล้วก็ส่วนคนชวนเลาะมาในนามของบริษัท บี เค ผู้ได้รับสัมปทาน ตาดเทวดาหรือตาดฟ้าจริงๆเส้นทางนี้คนชวนเลาะ เราไม่ต้องการใช้เส้นทางนี้นะครับ เราแค่มาสำรวจจุดที่ใกล้เคียง เดี๋ยวรอบหน้า เราจะไปสำรวจเส้นทางที่เรารับผิดชอบ วันนี้คนชวนเลาะพาเพื่อนๆออกมาเลาะเส้นทางบ้านโพนลม จุดนี้จะเป็นเส้นทางลัดซึ่งเราจะเดิน trekking ค่อนข้างสั้น แต่ไม่ใช่จุดที่ทางบริษัท บี เค หรือบริษัทนางฟ้าได้รับสัมปทาน ซึ่งเราจะทำการสำรวจอีกเส้นทางหนึ่งในอาทิตย์หน้า ทางค่อนข้างลื่นนะครับเนื่องจากเมื่อคืนฝนตกนะครับเพื่อน ดินเป็นดินเหนียว ค่อนข้างลื่น อีกทั้งใบไม้ที่ร่วงโรยมาเวลาเราเหยียบทำให้เราลื่นต้องระวัง ระมัดระวัง ทางค่อนข้างชันพอเอาการนะครับเพื่อนๆ ชันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่เมืองคำเกิดแขวงบริคำไซ นะครับ แต่จุดที่เราจะไปสำรวจ เป็นตาด เทวดา ตาดฟ้า จะอยู่ที่ เมืองคูนคำ แขวงคำม่วนเป็นรอยต่อระหว่างแขวง
ตาดฟ้าหรือตาดนางฟ้าอยู่ในภูเขาภูไฮที่ชาวบ้านเรียก อยู่ในความดูแลของเมืองคูนคำแขวงคำม่วน
ค่อนข้างลื่นนะครับเพื่อนๆจุดนี้ค่อนข้างลื่น แล้วก็ค่อนข้างชันนิดนึงนะครับ เดินช้าๆ ก้าวย่างอย่างมั่นคงนะครับผมเหนื่อยแล้วก็เบรกแล้วก็พัก เป็นการ ฝึกร่างกายนะครับปรับ mindset ให้ธรรมชาติช่วยเรา บำบัดนะครับผม สิ่งไหน ที่เราเครียด มันจะออกไปกับหยาดเหงื่อที่เราปีนเขาเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับ ชาวบ้านแบกหนักกว่าเราอยู่นะครับเพื่อนๆของเราแค่สามสิบโลของชาวบ้านนี่ ประมาณสี่สิบโลแล้วครับเนี่ย <laughs> โดยเฉพาะหัวหน้าหัวหน้าลูกหาบนะครับผมต้องรับภาระหนักกว่าเพื่อน นั่นแหละคือภาระหน้าที่ ภาระหน้าที่เราเป็นผู้นำเราต้องเป็นตัวอย่าง
เส้นทางที่ trekking ขึ้นมาจากบ้านโพนลมไปยังจุดแบ่งเขตระหว่างแขวงบริคำไซกับแขวงคำม่วน มีระยะทางประมาณ สี่จุดสอง กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางที่ค่อนข้างจะสาหัสสากรรจ์มีความชันค่อนข้างมาก มีความลื่นค่อนข้างสูง จากจุดแบ่งเขตระหว่างแขวงเราต้องเดิน trekking ทางเรียบอีกประมาณ หก กิโลเมตร การ trekking เส้นนี้ระยะทางค่อนข้างสั้นก็จริง แต่การเดินทางค่อนข้างลำบากนะครับเพื่อนๆ จากการสอบถามผู้นำทาง ระยะทางรวมที่เราต้องเดิน trekking จากบ้านโพนลมไปยังจุดน้ำตกประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตร ชาวบ้านและผู้นำทางใช้เวลา trekking ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
ยังไหวครับเพื่อนๆยังไหวยังสู้นะครับผม เราเพิ่งเดินขึ้นนะ ได้ น่าจะประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลละ ทางช่วงนี้ค่อนข้างชันนะครับ
คนชวนเลาะและทีมนักท่องเที่ยวเริ่ม trekking ขึ้นมาตอนเวลาประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้า มาดูกันว่าทีมของเราจะ trekking ช้าเวลากี่ชั่วโมง
ชิวๆเพื่อนๆเหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็หยุดนะครับผม ชันนะครับเพื่อนๆตรงนี้ค่อนข้างชัน เป็นสำเนียงหรือภาษาพูดของลาวสูงนะครับเพื่อน ซึ่งเขตนี้บริคำชัยส่วนมากจะเป็น คนลาวสูง
วันไหนคะ แกขับรถเองไปเหรอเอง
อากาศระหว่างที่เราเดินเทคกิ้งค่อนข้างร้อนและอบอ้าว การเดินป่าค่อนข้างรกจริงๆนะครับเพื่อนๆ ยุงค่อนข้างเยอะ อากาศก็ค่อนข้างร้อน เหงื่อออกตาค่อนข้างแสบ แต่ปัญหาและอุปสรรคเหล่านี้เราไม่เคยย่อท้อเราผ่านมาหมดแล้ว เราจะต้องผ่านไปให้ได้อีกหนึ่งเขาหรือหนึ่งดอยให้ได้ ตอนนี้ท้องฟ้ากำลังเชียร์พวกเราให้ถึงจุดหมายอย่างเร็วนะครับเพื่อนๆ มันจะมีอะไรมากกว่าคนไทยนะครับผม เสียเงินมาลำบาก ชอบใครชอบมันครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับ ความสุขที่ได้เสียงลำธารที่เรียกร้อง ตอนนี้เรากำลังไต่ลงไปเพื่อจะไปดูความสวยงามของ น้ำตกอยู่ข้างล่าง
เทวดา เมืองคำ
ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับผมจุดตรงนี้ไม่ใช่ตาดเทวดาเป็นตาดฟ้าหรือตาดนางฟ้านะครับเพื่อนๆข้อมูลที่เราได้รับ ค่อนข้างไม่ชัดเจนทำให้คนชวนเลาะค่อนข้างสับสนต้องขออภัย ตรงจุดนี้เราลงมาถึงชั้นที่ห้าของตาดฟ้าหรือตาดนางฟ้า เราต้องไต่เขาลงมานะครับค่อนข้างมีความชันเป็นอย่างมาก ระยะทางที่ไต่ลงมาน่าจะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร ภาพที่เราได้รับจากตาดฟ้าหรือตาดนางฟ้าค่อนข้างอลังการ เนื่องจากชั้นนี้น้ำตกตกจากที่สูง เสียงน้ำตกที่ตกกระทบหินค่อนข้างดัง ละอองน้ำที่ ฟุ้งค่อนข้างเยอะ จากการประเมินด้วยสายตาตาดฟ้าหรือตาดนางฟ้า ชั้นนี้น่าจะตกที่ความสูงราวๆ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เมตร เป็นข้อมูลที่ไม่ชัดเจนนะครับเพื่อนๆเนื่องจากประเมินจากสายตาของคนชวนเลาะ เราใช้เวลาในการเก็บภาพประทับใจที่ชั้นนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง เราต้องรีบไต่เขาขึ้นไปนะครับ เนื่องจากกลัวฟ้าจะมืด กลัวจะไม่ปลอดภัยเนื่องจากทางค่อนข้างชัน ค่อนข้างรกและค่อนข้างลื่น ตรงจุดนี้เป็นชั้นที่หนึ่งและชั้นที่สองของตาดฟ้าหรือตาดนางฟ้า ชั้นที่หนึ่งเราสามารถลงไปเล่นน้ำได้ น้ำค่อนข้างใสครับช่วงนี้ สรุปเวลาในการเดิน trekking จากบ้านโพนลมขึ้นมายังจุดน้ำตก เราใช้เวลาในการเดินทั้งสิ้น เจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อนๆ กับระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร แต่คนนำทางบอกเราว่าเขาใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมง ตาดฟ้าหรือตาดนางฟ้ายังเป็นตาดที่การเข้าถึงค่อนข้างยาก ยังคงความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูง ความชื้นค่อนข้างมาก สิ่งที่ตามมาก็คือทากค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆ แต่ปัญหาและอุปสรรคก็คุ้มกับภาพที่เราได้รับ ความสวยงามของตาดฟ้าหรือตาดนางฟ้าค่อนข้างประทับใจ คลิปนี้คนชวนเลาะต้องขอฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้ เราต้องเก็บแรงไว้ลุยในวันพรุ่งนี้ต่อ ซึ่งเราจะออกไปลุยตาดเทวดา อยู่ห่างจากตาดฟ้าหรือตาดนางฟ้า สอง กิโลเมตร และสุดท้ายรบกวนฝากเฮือน สี่สิบแปด ร้านอาหารที่นครพนม อยู่หลังสถานีตำรวจนครพนม ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายในทริปนี้เก็บภาพความประทับใจมาฝากเพื่อนๆ ฝากด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ